สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูจุ๋มนะคะ ครูจุ๋มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วย ขนาดรูปร่างและรูปทรง จะมีรูปทรงอะไรกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ รูปที่เด็กๆเห็นนะคะ เขาเรียกว่าวงกลมค่ะ ลักษณะรูปวงกลมเป็นเส้นโค้ง ไม่มีมุมหรือเหลี่ยมนั่นเอง วัสดุทรงกลมรอบๆตัวเราได้แก่ดวงอาทิตย์ ห่วงยาง นาฬิกา ลูกบอล ล้อรถ ต่อมาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ลักษณะเป็นเส้นตรง มีสี่มุมหรือสี่เหลี่ยม วัสดุสี่เหลี่ยมรอบตัวได้แก่หน้าต่าง หนังสือ โทรทัศน์ ธนบัตร ต่อมานะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยม มีลักษณะเป็นเส้นตรง มีมุมสามมุมหรือสามเหลี่ยม วัสดุทรงสามเหลี่ยมรอบตัวได้แก่ พิซซ่า แซนด์วิช เค้ก เนย กิจกรรมเกมการศึกษาจำแนกรูปทรงต่างๆ เรามาดูรูปแรกกันเลยนะคะ รูปแรกเป็นรูปแตงโม ดูนะคะว่ารูปแตงโมเป็นทรงกลม ทรงสามเหลี่ยม หรือทรงสี่เหลี่ยมกันนะ ถูกต้องค่ะ รูปแตงโมเป็นทรงสามเหลี่ยมนั่นเอง ต่อไปรูปที่สองค่ะ ก็คือ กล่องสีค่ะ อ่า เก่งค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ พัดลม ทรงกลมสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมคะ เอ๊ะ เป็นอะไรนะ อ่า เก่งค่ะ ทรงกลมนั่นเอง ต่อไปพิซซ่าค่ะ ทรงอะไรนะ ทรงกลมสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยม อ่า เก่งมากค่ะ ทรงสามเหลี่ยมนั่นเอง รูปต่อไปค่ะ นาฬิกาค่ะ ทรงอะไรเอ่ย ทรงกลมนั่นเองค่ะ รูปต่อไปค่ะ ตู้ค่ะ ทรงอะไรนะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม อ่า ทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ โดนัท ทรงกลมนั่นเอง รูปสุดท้ายค่ะเด็กๆ ยางลบค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมค่ะ เด็กๆเก่งมาก เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ มีใครตอบถูกไหมคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ หน่วยขนาดรูปร่างและรูปทรงของครูจุ๋มก็จบลงไปแล้ว เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ